เพิ่งรู้ว่าที่แบบว่าเขา tracking กันเขาสามารถ tracking ได้ถึงกระเป๋าว่ากระเป๋าเมมคือกระเป๋าไหนเลยอะ <laughs> รู้กันได้ยังไงว่ากระเป๋าเมมคือกระเป๋าไหน กระเป๋าไหนคือของใคร แล้วกระเป๋าไหน แบบ ปาหรือว่าเทรดไปให้ใครหรือว่าแบบว่า ขายให้ใครอะไรอย่างงี้ ตำรวจโทเค็นนี่เก่งมากเลยค่ะ อยากเห็นหน้าเลยว่าตำรวจโทเค็นคือใคร กระเป๋าเมม ทุกคนรู้ได้ไงคะว่าแบบแต่ละเดือนบางคนก็ได้ไม่เท่ากันนี่ มีคนเคยออกมาทายเหรียญในกระเป๋าหนู แล้วเขาทายผิดค่ะ เขาทายซะสูงเลย <laughs> เขาทายซะสูงเลยหนูไม่ได้มีสูงขนาดนั้น จริงสืบกันจนรู้ว่าแบบว่า ขายให้คนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้เป็นแฟนคลับใครขายให้ใครใครใคร เออเก่งมากทุกคน แต่ว่าหนูยังไม่เคยขายเลยค่ะ ตอนแรกก็มีแผนอยากขายเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่ได้ค่ะ เนื่องจากทุกคนก็ เสียตังค์โหวตให้หนูแล้ว หนูก็รู้สึกว่าถ้าหนูเอาไปขาย มันก็ดูแบบ <laughs> จะเอาเงินเข้าตัวเองอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบว่า เออ เรามาช่วยกันโหวตให้เราได้ มาช่วยกันโหวตให้เราได้ไปด้วยกันดีกว่าค่ะ <laughs> แบบว่าไม่เอาเงินก้อนใหญ่ก้อนนั้นแล้วมา โหวตให้เราได้ไปด้วยกันดีกว่าค่ะ มาช่วยกัน